สวัสดีค่ะ พี่เก่งกรีนโปรนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มทุนด้วยที่ดินว่ามีขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างนะคะ ค่ะเคสนี้เป็นเคสของลูกค้าทำบัญชีกับเราเนี่ยค่ะ ซึ่งก็จดทะเบียนจัดตั้งมาเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วช่วงที่ก่อนโควิดนะคะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ในการจดทะเบียนจัดตั้งก็คือ ต้องการที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ แล้วก็พอเปิดมาก็ช่วงโควิดเลยนะคะก็เลยยังไม่ได้ทำธุรกิจ ก็ปิดเป็นงบเปล่ามาหลายปีนะคะ สองถึงสาม ปี ทีนี้พอมาถึงรอบปี หกเจ็ด นะคะ เมื่อช่วงต้นปี น้องก็อยากจะเริ่มดำเนินธุรกิจนะคะ ก็เลยไปติดต่อกับพวก developer นะคะ เพื่อจะเป็นนายหน้าในการที่จะขายโครงการต่างๆให้กับ developer โดยที่จะมีเงื่อนไขว่าทุนจดทะเบียนต้อง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ทีนี้ค่ะน้องท่านนี้บริษัทของน้องในตอนที่จดทะเบียนจัดตั้งก็มีทุนที่ประมาณสัก สี่แสนนะคะ ที่ชำระเต็มไปแล้ว แล้วก็ทีนี้พอจะต้องเพิ่มทุนให้ไปถึง หนึ่ง ล้านบาทตามเงื่อนไขของ developer นะคะ น้องก็เลยดูว่าต้องทำยังไงได้บ้าง ก็โทรปรึกษาพี่เก่งค่ะว่าตอนนี้ค่ะถ้าจะหาเงิน หกแสน บาทมาชำระทุนจดทะเบียนเพื่อให้ทุนเพิ่มเป็น หนึ่ง ล้านเนี่ยน้องยังหาเงินไม่ทันนะคะ น้องก็เลยปรึกษาว่าตอนนี้ค่ะน้องมีที่ดินที่เป็นที่ของตัวเองนะคะ ซึ่งซื้อมาเมื่อหลายปีก่อนและมากกว่า ห้า ปี แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นที่อยู่ที่ต่างจังหวัด แล้วก็ประมาณสักไร่กว่าๆนะคะ น้องก็ถามว่าสามารถจะเอาที่ดินตรงนี้มาชำระเป็นการเพิ่มทุนได้หรือเปล่านะคะพี่เก่งก็เลยได้รับข้อมูลจากน้องท่านนี้แล้วก็ลองมาดูว่าขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างแล้วก็ได้ consult น้องไปนะคะว่าเคสนี้ทำได้ โดยขั้นตอนจะต้องทำให้ถูกต้องนะคะ โดยอันแรกค่ะ ในเรื่องของที่ดินที่เราจะเอามาบันทึกบัญชีเป็นการเพิ่มทุน ตรงราคาที่ดินนี่จะต้องมีการหาผู้ประเมินอิสระ เพื่อจะประเมินราคาว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาประเมินอยู่เท่าไหร่ หรือว่าราคาตลาดซื้อขายอยู่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนที่เราเอามาบันทึกบัญชีนะคะที่ดินรายการนี้จะต้องมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีเอกสารที่เป็นหลักฐานจากบุคคลภายนอกนะคะ เพื่อมายืนยันว่าราคาตลาดของที่ดินแปลงนี้ค่ะ มีมูลค่าเท่าไหร่ เพื่อจะเอามาบันทึกบัญชีนะคะ โดยรายการบันทึกบัญชีก็จะต้องเดบิตที่ดินเข้ามา แล้วก็เครดิตทุนที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ด้วยราคาที่ทางผู้ประเมินได้ให้ราคาไว้นะคะ process ก็จะต้องเริ่มจากการที่หาผู้ประเมิน แล้วก็ใน process ตอนที่ช่วงทำการจดทะเบียนเพิ่มทุนนะคะ ก็ต้องมีการเรื่องของลงหนังสือพิมพ์ประกาศเรื่องของการเพิ่มทุนนะคะ มีการประชุมผู้ถือหุ้น โดยที่จะเพิ่มทุนด้วยการชำระด้วยตัวที่ดินนะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องมีการไปจดทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์ภายใน สิบสี่ วันนะคะ ซึ่งหนังสือรับรองก็จะออกมาเป็นตัวใหม่นะคะ ทีนี้ในหลักการนะคะ เราก็ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่มีการจดทะเบียนเพิ่มทุนแล้วนะคะ ก็ต้องมีการไปโอนที่ดินค่ะ ไปโอนที่ดินจากชื่อบุคคลที่เป็นชื่อของกรรมการนะคะ เป็นชื่อของบริษัท แล้วก็มีการชำระค่าธรรมเนียมชำระพวกภาษีต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาเอกสารหลักฐานนะคะ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์นะคะ จากบุคคลธรรมดาไปเป็นของบริษัทแล้ว เอกสารโฉนด เอกสารใบเสร็จรับเงิน แล้วก็พวกรายงานการประชุมต่างๆนะคะ รวมถึงหนังสือที่มีการ รับรองของกระทรวงพาณิชย์ที่มีการเพิ่มทุนไปแล้วนะคะก็จะต้องเอามายื่นให้ทางนักบัญชีนะคะเพื่อจะลงบันทึกบัญชีเคสของน้องท่านนี้ค่ะได้มีการทำ process ทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะคะโดยที่ทางน้องเองก็ได้ให้ทางกรีนโปรนะคะเป็นผู้ดำเนินการเรื่องตั้งแต่หาผู้ประเมินนะคะจดทะเบียนเพิ่มทุนแล้วก็บันทึกบัญชีให้เรียบร้อยเพราะเราก็เป็นลูกค้าทำบัญชีของเราอยู่แล้วนะคะ process ทั้งหมดนะคะใช้เวลาประมาณสามเดือนค่ะเนื่องจากว่าน้องท่านนี้อยู่ต่างประเทศแล้วก็ต้องรอให้น้องเดินทางมาที่เมืองไทยเพื่อจะทำเรื่องของการเซ็นเอกสารการเพิ่มทุนนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนโฉนดที่กรมที่ดินให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาหลักฐานมาบันทึกบัญชีค่ะซึ่งเคสนี้ค่ะทางผู้ประเมินอิสระที่ประเมินราคาของที่ดินแปลงนี้ให้น้องนะคะเนื่องจากที่ดินอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ขนาดของที่ดินไม่ได้ใหญ่มากนะคะก็เลยทำให้ราคาประเมินออกมาที่ประมาณสักหกแสนกว่าๆเราก็เลยมีการจดทะเบียนเพิ่มทุนไปที่ หกแสน บาทนะคะเพื่อให้จากทุนเดิมที่ สี่แสน บาทขยับขึ้นมาไปที่หนึ่งล้านบาทนะคะในการนี้ก็ได้มีการไปโอนที่ที่ดินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มีการส่งเอกสารทางนักบัญชีบันทึกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่จะเป็นเดบิตที่ดินเพิ่มขึ้นมาที่ หกแสน บาทแล้วก็เครดิตทุนที่ หกแสน บาทนะคะซึ่งอย่างนี้ค่ะเคสกรณีแบบนี้ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีที่เรามีการเพิ่มทุนด้วยที่ดินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นมูลค่าเกินห้าล้านบาทขึ้นไปเราจะต้องเอาเอกสารที่มีการโอนกรรมสิทธิ์แล้วไปแสดงที่กรมพัฒน์อีกรอบนึงนะคะภายในเก้าสิบวันแต่ว่าเคสนี้ตัวเพิ่มทุนขึ้นมาเนี่ยแค่ หกแสน บาทก็เลยไม่ต้องเอาเอกสารไปแสดงที่กรมพัฒน์อีกรอบนะคะก็แค่ส่งเอกสารให้นักบัญชีเพื่อไปบันทึกบัญชีทางหลักการบัญชีให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะเคสนี้พี่เก่งก็เลยอยากจะขอสรุปให้น้องๆที่อาจจะมีเรื่องของความสงสัยในเรื่องของการเพิ่มทุนด้วยทรัพย์สินนะคะว่าสามารถทำได้หรือเปล่าก็สามารถทำได้นะคะแต่ต้องทำขั้นตอนทุกอย่างให้ถูกต้องนะคะตามที่พี่เก่งอธิบายให้ฟังแล้วเดี๋ยวพี่เก่งขอ wrap up สั้นๆใหม่อีกทีเลยนะคะก็คือหนึ่งจะต้องหาผู้ประเมินอิสระมาประเมินราคาทรัพย์สินของเรานะคะถ้าเป็นที่ดินก็ต้องประเมินราคาที่ดินตามราคาตลาดสองค่ะจะต้องมีการทำเอกสารนะคะรายงานการประชุมนะคะเอกสารต่างๆไปยื่นที่กรมพัฒน์เพื่อจะเพิ่มทุนตามราคาที่เราประเมินได้สามก็ต้องเอาเอกสารนะคะมาบันทึกบัญชีให้ถูกต้องตามหลักการแล้วก็ให้นักบัญชีบันทึกบัญชีตามเอกสารที่ได้มีการส่งมาให้นะคะตรงนี้ค่ะก็เป็นขั้นตอนที่จะต้องทำให้ถูกต้องทั้งเรื่องของกฎหมายแล้วก็ภาษีด้วยนะคะในเคสนี้นะคะถ้าสมมติว่าน้องๆเองท่านไหนอยากจะใช้บริการในเรื่องของการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะคะเปลี่ยนแปลงกรรมการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆที่หลังจากที่จดทะเบียนมาแล้วหรือว่าต้องการจะทำเรื่องใบอนุญาต บี โอ ไอ วีซ่า Work Permit ทางกรีนโปรก็มีบริการนะคะพี่เก่งก็ขอฝากบริการของทางกลุ่มกรีนโปรไว้ด้วยนะคะค่ะก่อนจบคลิปนี้พี่เก่งขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปของพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ